Move sympathized and full of cultural pride. Every step is a prayer and every gesture and triple is a tradition. The music today is proudly by the music team, playing classic music that carry us back to our roots. And look at the rocket, a true work of art. With the support of the supporting team, it remained a tradition to just to be a past. It's our strength. Let's give a huge round of applause to Wat Klang Udom Wet Temple.
กำลังเคลื่อนขบวนเข้ามานะครับป้ายด้านหน้าก็จะเป็นขบวนรำวัดกลางอุดมเวทนะครับบั้งไฟโบราณวัดกลางอุดมเวทนะครับริ้วขบวนก็จะประกอบไปด้วยผู้ถือป้ายแล้วก็พานพุ่มแล้วก็พระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและก็เป็นภาพถ่ายขององค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทครับ ขบวนนางรำนะครับของคณะวัดกลางอุดมเวทนี้ ร่วมแรงร่วมใจจากพี่น้องชาว เทศบาลในตลาดสดอำเภอพนมไพรของเรานะครับที่ร่วมแรงร่วมใจกันด้วยความเชื่อมั่นด้วยความศรัทธาต่อองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทของเรานะครับ งานประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องชาวพนมไพรเกิดขึ้นได้ก็ด้วยความศรัทธานะครับต่อองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทคือวันเพ็ญเดือน 7ของทุกปีนั่นเองนะครับ
ข้างหน้าไม่เข้าไปครับข้างหน้าไม่เข้าไปครับ
การแต่งกายของนางรำของเรานะครับทางด้านหน้าขบวนก็จะ หลากหลายนะครับมีความสวยงามที่แตกต่างกันไปนะครับส่วนกลางๆไปถึงท้ายขบวนนั้นก็จะแต่งกายด้วยเสื้อแขนกระบอกสีเหลืองนะครับแล้วก็ผ้าถุงมัดหมี่ ของชาวอีสานบ้านเราเกล้าผมมวยแล้วก็มีอุบะ ที่ด้านซ้ายนะครับทำให้ดูอ่อนช้อยสวยงามครับผม ถ้าใครที่ติดตาม ตามสื่อต่างๆนะครับจะเห็นความพร้อมเพรียงความร่วมแรงร่วมใจของคณะวัดกลางอุดมเวทนะครับ
ทุกคนก็ได้หมดนะครับ
ก็จะมีการเปลี่ยนจังหวะนะครับเมื่อกี้ได้เป็นการเคลื่อนขบวนเข้ามายังหน้าประรำพิธีนะครับ
บุญบั้งไฟ น้อดังก่อน พนมไพรเมืองทอง เชิญและพี่น้อง เข้ามา ห่วง ลองเรื่อง
ไปเองโลด
ใจ ไหว้องค์พระมหาธาตุ น้อมพระธาตุ วัดกลางใหญ่ พนมไพร มา พี่มา มารวมใจ เฮ็ดบั้งไฟ
ไปเองเลยค่ะ
บูชา
ไปเลย
เฮ็
ถอยมากันได้เมื่อทุกคนเลย
ดบั้งไฟ
เอากันยัง
บูชา
พูดแห้งเข้าไปใน
ขบวนรำ บั้งไฟโบราณ วัดกลางอุดมเวท สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ของพี่น้องชาวอำเภอพนมไพร โดยพระครูอดุลจันทคุณ
สกินนะครับสองคนสกินเนี่ยนะ
เจ้าอาวาสวัดกลางอุดมเวท เจ้าคณะตำบลพนมไพร เขต1พี่น้องเอ๋ย
กินเนี่ยนะครับสกินที่เนี่ยนะสกินเนี่ยเพื่อนถอยนะสกินเนี่ยนะ
ถ้ามาฮอดมื้อนี้15 ค่ำเพ็ญเดือน
สกินเนี่ยไปเนี่ยสกินเนี่ย
7ชาวพนมไพรเฮาเฮ็ดบุญบั้งไฟได้ลือกอง บ่มีแนวขัดข้องถวายองค์พระธาตุใหญ่
เข้านะครับไม่ต้องเข้าไปนะครับ
แรมหนึ่งคำบอกให้บั้งไฟขึ้นอยู่สู่แขน ได้ดังใจมาดแม่นสมดังปรารถนา เฮ็ดบั้งไฟแสนมา บูชาถวายท่าน บ่มีแนวขวางกันแห้งศรัทธาอันยิ่งใหญ่ ห่วมร่วมใจญาติพี่น้อง ของเฮาได้อยู่เย็นพี่น้องเอ๋ย โอ้ เฮา ความซื่นเฮาโอ โอมพุทโธนะโมเป็นเก้า สามสิเว้าที่เก่าของหลัง เจ้าได้ฟังกันยังแล้วไป เอมาใส่มาห่วมร่วมกัน เป็นลอยเป็นพันประชันกันต่อ ให้แม่พ่อมามวนสวนสาร ความสำคัญที่องค์พระธาตุ ทุกทั่วราชกราบไหว้บูชา สมปรารถนารุ่งเรืองสืบต่อ เดือนนี้ก็บุญบั้งไฟ ประเพณีไทยอีสานสืบสาน มีหลายอย่างหมู่บ้านนำมา เป็นหน้าเป็นตาเจ้างามพันก่อน นี่เป็นบอนวัฒนธรรม พิธีกรรมหัวคนเทิงฟ้า ให้รักษาเมืองพนมไพร บุญบั้งไฟหัวใจตั้งต่อ เชิญมาก่อมาเพิ่มมาเสริม ให้มาเติมเพิ่มความยิ่งใหญ่ พระธาตุใหญ่ทั้งใบทั้งงาม เชิญแม่ยามไหว้องค์พระธาตุ ความร่วมญา ชาวพนมไพร ห่วงดวงใจจะได้สืบต่อ
ขอแทรกด่วนเลยนะครับ นางรำไพโคสมจิตอายุ 46 ปีจากอำเภอกุมภวาปีนะครับซึ่งตอนนี้เป็นคนไข้อาการหนักนะครับใครที่เป็นญาติที่เดินทางร่วมด้วยนะครับขอให้ไปพบที่โรงพยาบาลด่วนเลยนะครับ
พนมเป็นดินแดนเมืองเก่า
ใครที่เป็นญาตินางรำไพ โคสมจิตอายุ 46 ปีจากอำเภอกุมภวาปีตอนนี้อาการหนักนะครับใครที่มาด้วยเป็นญาติกันให้ไปที่โรงพยาบาลพนมไพรด่วนจะนำส่งที่จังหวัดร้อยเอ็ดต่อนะครับ
เรื่องเล่ากล่าวขานนานมา ชาวป่าของเฮานั้นนา เป็นผู้นำพาสร้างบ้านจ่าแจ แต่ก่อนวัดกลางอุดมเวท เดิมชื่อว่าวัดปัสมาน ต่อมาพระโคลูกแก้ว และพญาชัยแสนสุริยวงศ์ เปลี่ยนชื่อวัดตามเจตจำนง จากวัดปัสมันเป็นชื่อวัดโพ เรื่องอดวงพระโบราณคาถา เชิญมาจากภูกำพา ต่อมาร้อยพันปีผ่าน มีการเปลี่ยนชื่อวัดโพ พระกุมารเจ้าอาวาสสุโข เปลี่ยนชื่อวัดโพให้เป็นทางการ เปลี่ยนเป็นวัดกลางอุดมเวท สืบมาตราบถึงปัจจุบัน องค์พระธาตุที่เป็นมิ่งขวั สิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญคู่เมืองพนมไพร องค์พระธาตุที่เป็นมิ่งขวัญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญคู่เมืองพนมไพร
สำหรับสาวงามผู้ถือป้ายของคณะวัดกลางอุดมเวทนะครับก็คือนางประพานจันทวงศ์และนางหนูเมาบันสุทธีนะครับ สำหรับบรรยากาศในวันนี้นะครับอากาศเป็นใจมากเลยนะครับ แดดไม่ร้อนนะครับแดดไม่ร้อนเรามาชมการ รำอนอนช้อยสวยงามตามแบบฉบับของชาวอีสานนะครับเป็นจังหวะช้าๆนะครับรำด้วยความเลื่อมใสศรัทธาต่อองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทซึ่งถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของพี่น้องชาวอำเภอพนมไพรนะครับ